สวัสดีพี่ๆ ทุกท่านครับ มา มา อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวใส่กับดักกันก็ โอ้ ล้ม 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 ตั้งกล้องก่อนนะครับ ตั้งไหนไหม นี่ครับ มีแต่ปลาไหล นี่ครับ กับหอย นี่แปดตัวนะครับ ไปแล้วครับ ได้หลายอย่างวันนี้นะครับ วางกับดักอีกก่อน เดี๋ยวมัดนี่ก่อนครับ ปลาแบบเยอะอยู่ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ครับปลา เดี๋ยวมัดกับดักก่อน เมื่อกี้ตัดไปครับ เมื่อกี้ตัดไป ตรงนี้เน่า ใส่กับดัก ปลาไหล หอย โดน ใส่ดักมือกัน วางดักนี้ เอาสูงไปอีก ไม่ได้ หลายๆ ตัวใช่ครับ หลายๆ ตัวครับนี่ มา อึบ นี่ หอย เดี๋ยวทำก้อยหอย เดี๋ยวไปแช่ไว้ก่อน ก้อยหอย ก้อยหอยครับ นะครับ พี่น้อง พี่น้อง ทำก้อยหอย <coughs> ดูบรรยากาศตอนเช้าๆ ครับ ทำคลิปแล้วมันตัดไปครับ เมมเต็ม ต้องให้เขาไปลบ บวบงามๆ แม่เก็บแล้วเมื่อวานนี้ นี่ลูกบวบ นี่ ลูกหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ เดี๋ยวไปดูอีกกับดักอีกอันหนึ่ง จับหอยได้หลายตัวครับ หอย หาอยู่หากินครับ มองเห็น หลายตัวเชียวแหละ หญ้าขึ้นแล้ว มันก็ออกแล้วครับ สไลด์อยู่นี่ มันสำปะหลังผม ปลูกไว้ออกแล้ว งอกเลย เยอะแล้ว งอกเยอะแล้วครับนี่ ดูพระอาทิตย์ขึ้นครับ ตอนเช้า ตอนเช้าๆ ครับ นี่พระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าครับ วิว สวยนะครับ ไปดูกับดักอีก นี่ต้นผักหวาน เดิมหาอยู่หากินครับ น้ำท่วม น้ำท่วมกับดัก หลายอัน มิดเลยหลังนี้ก็ อันนี้ก็มิดเลยครับ อ้าว บ่ไหลแล้วครับ พู้น อยู่พู้นครับ มิดเลยครับ เราสิลงไปเอาขึ้นมาครับ ลงเอาขึ้นมา หอยด้วย หอย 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 ได้อีกนี่ ได้อีกลูกหนึ่ง หอย หอยปัง เขาเรียกว่าหอยปังครับนี่ หอยปัง หอยปัง นี่ได้เยอะแล้วครับนี่ ไปครับ อันนี้ไม่มีการตัดต่อ จริงเลย ต้นผักหวานครับ ยอดผักหวานของเมย์เยอะ มีการตัดต่อ น้ำก็ท่วม กับดัก นี่ เรียบร้อยเลยหลังนี้ <laughs> น้ำท่วม น้ำท่วมนะครับ เดี๋ยวลงไปดูครับ เดี๋ยวลงไปดูก่อน ให้มัดไว้ก่อน จะได้ไหมนะครับ ไปดูก่อน มัดตัวนี้ก่อน โอ้ กบ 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 กบใหญ่ ได้แล้วครับ ได้กบ ได้กบ ได้กบครับ กบ อบ อบ ได้อบ อบครับ กบใหญ่ครับ นี่ได้แล้วครับ กบบักใหญ่นี่ ได้แล้วครับนี่ นี่ เป้งๆ เลย <laughs> ได้แล้ว <laughs> โอ้ยโอ้ย ได้กบ ตัวใหญ่มากครับนี่ หมานๆ ครับวันนี้หมาน ได้ทั้งปลาทั้งกบทั้งหอย สุดยอดเลย รถผู้ใด ตัวบักใหญ่นะครับนี่ อบ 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 รถผู้ใดลงมา เดี๋ยวจับหอยก่อน เดี๋ยวจะเอาหอยก่อนครับ นี่ครับหอย นี่ได้แล้วนี่ พอต้มพอแกงนะครับนี่ นี่หอยปังนะครับ ก้อยหอยปังนะครับ ตอนเย็น หอยปักมือ นี่ยังปักมือผมเนาะ ปวดนะนี่ โอ้ย ได้หลายตัวครับ เต่าก็ถืก เต่าน้ำก็ถืก ดูกับดักก่อน น้ำท่วมกับดักครับ หอยของผม โอ้ กบจะออก กบจะออก หอยได้เยอะแล้วครับ ได้ 10 กว่า นี่ ได้แล้วครับ นี่ นี่ ทั้งปลา ทั้งกบ ทั้งหอย วันนี้หมานๆ ครับ <laughs> หมานครับ มื้อนี้หมาน น้ำท่วม นี่ครับ ใส่กับดักไว้ก่อน ย้ายขึ้นมา เผื่อบางทีมีปลาเข้าครับ ใส่ไว้ ดักไว้แล้วที่ มา ได้แล้วครับนี่ อาหารของเราวันนี้ได้เยอะเลย ทั้งกบทั้งปลาทั้งหอย <coughs> ดักผมหมานอยู่เด้อ ทำคลิปแรกมันตัดไปครับ คลิปที่สอง ตัวใหญ่แฝง ตัวอีเห็นตัวใหญ่มากลอย <coughs> เจอกันเมนู เดี๋ยวไปแช่ไว้ก่อน เมนูก้อยหอย ตอนมื้อแลงครับ ทำเมนูก้อยหอยกันนะครับ แซ่บๆ เลย เดี๋ยวต้องตัดหัวปลีกลับไปด้วยครับ เดี๋ยวมาหยอดน้ำกรดก่อน ค่อยตัดหัวปลีนะครับ <coughs> น้ำเข้ารองเท้าเต็มเลย ไปนะครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อครับ ตะวันขึ้นแล้ว ตะเงินขึ้นแล้วครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย